ก็ติดจริงๆนะหลายๆคนที่ออกมาพูดแบบนี้ก็ติดคุก
จ้า คนตายพูดไม่ได้ค่ะประโยคเนี้ยเลิกพูดเถอะ คืออันนั้นมันเป็นข้อเท็จจริงอยู่แล้วคนตายพูดไม่ได้อันเนี้ยทราบไม่ต้องมาย้ำเนาะเพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่คนตายพูดทางใครทางมันนะงงนะกลัวนะผีอ่ะ
แต่แน่นอนต้องแจ๋วค่ะไม่แจ๋วไม่ได้ค่ะไม่แจ๋วก็โดนกดค่ะต้องสู้ค่ะจริงไหมคะถ้าเกิดเราจะยอมเราจะไม่ต่อสู้กับเพื่อตัวเองเลยแล้วใครจะมาต่อสู้เพื่อเราในเมื่อสังคมทุกอย่างเนี่ยตอนนี้ฉันว่าแซนเหนื่อยกว่ามนุษย์ปกติหลายร้อยเท่าเพราะอะไรเพราะว่าจะต้องโดนลุมอย่างเดียวแหละโดนลุมขย่ำมันนึกออกไหมขย่ำแล้วทุกอย่างหันไปมีแต่คนเกลียดไม่ได้ไม่มีมิตรเลยมีแต่นอกจากคนที่รู้จักจริงๆอ่ะ
เหมือนโดนลาก
ถึงจะมาเป็นเพื่อน
กลางสี่แยกอะลากมาให้ลุมตบนะไม่ได้ลากมาตบคนเดียวนะเนอะไหมรู้สึกลากมาให้ลุมกระทืบไปอยู่กลางสี่แยกตอนเนี้ยแต่ก็คือ
แซนเขาบอกว่าแซนปากหมาแล้วคนที่มาพูดกับแซนนี่ปากดีเนาะไม่มีใครปากหมาทุกคนพูดจาสุภาพเนาะให้เกียรติแซนเนาะ
ฉันถือว่าเป็นความขอบคุณและกันปากหมาอุ้ยน้องมายาลูก น้องมายา
เฮเลนอยู่ในเหตุการณ์เฮเลนอยู่ในเหตุการณ์แล้วหล่อนอยู่ในเหตุการณ์เลยหล่อนถึงได้รู้ดีชายแท้คุยกันสองคนแน่นอนค่ะชายแท้คุยกันสองคนแน่นอนโอเคนะลูกนะโอเคแล้วธุระอะไรของมึง เห็นไหมแรงจูงใจที่จะคอตกก็ไม่เห็นมีก็เห็นใจคนบนเรือนะคะแน่นอน ดิ้นไม่ได้ดิ้นค่ะไม่ได้ดิ้นค่ะพูดค่ะลูกค่ะมึงอะดิ้นดีดอกกูไม่ได้ดิ้นกูก็เล่าปกติของกู
เราโดนเขากล่าวหาในเรื่องที่เรารู้ข้อเท็จจริงแล้วเราจะพูดข้อเท็จจริงถ้ามึงจะไม่อยากฟังก็เรื่องของมึงกูไม่ได้ดิ้นกูพูดดู มียานี่ว่าพูดหรือดิ้นแยกแยะให้เป็นคนเรา
เห็นไหมก็ยังจะบูลลี่อยู่ปากแจ๋วค่ะต้องปากแจ๋วค่ะงานนี้ต้องอธิบายค่ะก็ต้องแจ๋วกว่านี้อีกสิเพราะจะพูดตรงๆนะบางครั้งนะวุ้ยถ้าเป็นกูกูพูดหนักกว่านี้นี่แซนพูดเบามากแซนก็ยังมีความเป็นผู้ดีนะถ้าเป็นกูนะมึงเอ้ยกูไม่เหลือค่ะ คุณลุงคุณป้าทั้งหลายที่ออกมาน่ะ
ต้องแบบคิดกันนิดนึงไหมว่าแบบ แฟนอึดอัดและทนมากและโดนรุมจากกี่คนน่ะถูกไหมแล้วคือเขาจะบอกมาพูด
หลายคนด้วยรวมประมาณล้านสาย
คือเราจะพูดกลับบ้างเนี่ยจะมาด่าปากแจ๋วปากดีเอาเถอะจ้ะเพราะว่าในเวลา
เอาอะไร
หาเราเนี่ยคุณไม่ได้ดูหลักฐานพยานข้อเท็จจริงคุณไม่ได้ดูถูกผิดเพราะฉะนั้นอย่ามาถามหาความเคารพจากเราอย่ามาถามหาความมาคารวะต่อไปนี้ในเมื่อคุณไม่ให้เกียรติเราถึงคุณจะเป็นผู้ใหญ่กว่าจะหัวงอกหัวดำหัวล้านมึงก็มาเหอะกูไม่กลัว
บอกไม่เถอะลูกยุคนี้มันยุคที่เท่าเทียมแล้วลูกแก่ก็ไม่ใช่ว่าจะเลิศแก่ก็ไม่ใช่ว่าจะคิดได้แก่กะโหลกกะลาเยอะแยะอีพวกเฒ่าทารกก็เยอะ
ใช่คือเรานะไม่เคย
เข้าใจไหมบางทีก็ต้องจับถอนงอกบ้าง
มันนามาขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะรู้จักเวรกรรมใช่ทุกคนในนี้รู้จักเวรกรรมดีนะแตนก็รู้จักเวรกรรมดีรู้จักเวรรู้จักกรรมดีแล้วจะได้เข้าใจ
มีอะไรให้ พวกเนี้ยเขาท่องจำมาพูดเวรกรรมถ้ามึงรู้จักเวรกรรมดีอะนะมึงจะไม่มาพูดให้คนอื่นเขาอึดอัดหรอกมึงจะไม่มาสร้างวจีความกูรู้ไว้ด้วยค่ะเนาะ มึงเข้าวัดก่อนที่จะมาสรรหาพูดธรรมะคุณ
ว่าอีกก็สวยเลิศแต่สวยแต่เป็นผู้ดีแต่เป็นนักเรียนนอกเซนเก๋อวยค่ะกูอวยแน่นอนค่ะเลิศแต่เลิศแต่เลิศแต่เป็นผู้ดีแน่นอน
ว่าคนที่เป็นถึงอาจารย์น่ะ จะ จับใจความที่พี่ปอต้องการจะสื่อไม่ได้ ทั้งที่มันสั้น ง่ายกระชับต่อการเข้าใจนะ คือว่า ลองไปฟังใหม่ก่อน ก่อนที่จะมาชี้ว่าเป็นพิรุธตรงนั้นตรงนี้ เพื่อเอามากลบ ความแป๊กของการละครที่คุณจัดมาเมื่อวานดีกว่าไหม ก็แค่แบบยอมรับอะเนาะว่าแบบสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้มันไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ DSI หน่วยงานรัฐเขาไม่สนใจกับสิ่งที่คุณนำเสนอ ยอมรับความจริงกันให้ได้บ้างเถอะ นะ โตๆแล้วนะคะ แล้วในส่วนด้านไอ้หมอนะ คือ คุณ จบมาก็สูงเนาะ แล้วทำไมความรู้ความสามารถคุณถึง ตีความ ดูเนื้อหา แล้วแปลออกมาได้แค่นั้นน่ะมันผิดหมดเลย มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องรูปถ่าย ไม่ว่าจะอะไร เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เลิกออกความเห็นเนาะ ยอมรับกับตัวเองก่อนว่าไม่ได้เชี่ยวชาญไปซะทุกอย่างเนาะ คือรูปที่สงสัยอะส่งให้ผู้เชี่ยวชาญจริงๆเขาพิสูจน์ ยุคนี้เราเขาพิสูจน์ได้แป๊บเดียวเลย เย็นเนี้ยก็ได้แล้วนะ ไม่ต้องมาคาดเดาดีกว่าไหมคะ แล้วก็ในเรื่อง เรดาร์ GPS เรือดำน้ำอะไรพวกเนี้ย คือการที่จะมารบกวนเรดาร์เรือได้ขนาดนั้นเนี่ย มันมีแต่เรือดำน้ำนะ มันไม่ใช่ว่าเป็นแบบหนังเจมส์บอนด์หรือว่าแบบ Mission Impossible ป่ะ แล้วก่อนที่พวกคุณสองคนน่ะ ไอ้หมอกับไอ้ลุงอ่ะ จะออกมาท้าอะไรอะนะ ลองปรึกษาคนอื่นก่อน เชื่อแซน เนาะ คนรอบๆตัวแถวๆนั้นน่ะ น่าจะพอมีความรู้อยู่บ้างว่า อะไร ที่มันพูดออกมาแล้วดู คิดกลั่นกรองไตร่ตรองมาดีแล้ว ไม่ใช่มาท้าพนันอะไรที่แบบ ถ้าตายให้ 5 ล้าน ลุงลองไหมล่ะ ลุงลองดีกว่าเนาะ ลุงลองเองเถอะนะ ไหนบอกว่าปลอดภัย 100% ลองไปทำแบบที่พี่ปอแนะนำที่พวกคุณตีความผิด เข้าใจความหมายผิด แล้วพยายามที่จะเอามาสื่อให้สังคมเข้าใจผิด ลองไปทำวิธีนั้นดูก่อน นะคะ ถ้าตายอ่ะ เดี๋ยวฉันจะทำบุญไปให้ เนาะ หยุดใช้นิสัยแบบมากล่าวหาคนอื่นเพื่อกลบข้อผิดพลาดของตัวเอง ที่การละครมันไม่รุ่ง ดีกว่าไหม นะคะ โตแล้วหัดยอมรับผิดให้เป็นเถอะ ศีลธรรมจริยธรรมเนี่ย ยุคนี้ในสังคมมันขาดเยอะนะ ลองหัดทวงสองอย่างนี้บ้าง ไม่ใช่ทวงแต่ความยุติธรรม ควรทำควบคู่กันไปค่ะ